สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม ไทยแลนด์เก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศ สื่อเวียดนามรายงานว่าไทยแลนด์จะเก็บเงินค่าธรรมเนียมเข้าประเทศจากนักท่องเที่ยวต่างชาติคนละ สามร้อย บาท หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ดงต่อครั้ง ซึ่งจะเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้ โดยเมื่อปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางเข้าประเทศไทยประมาณเกือบ ห้าแสน คน สำหรับเงินที่ได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศจะนำไปใช้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุ และพัฒนาระบบสาธารณูปโภคด้านการท่องเที่ยว เพื่อยกระดับการบริการนักท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้น โดยคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน จากเพจข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ถ้าประเทศไทยไม่ใช่จุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็คงไม่กล้าเก็บค่าธรรมเนียม แต่ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเยือนในแต่ละปีทำให้พวกเขามีความมั่นใจ ยินดีด้วยไทยแลนด์ที่ไปถึงระดับเวนิสและบาร์เซโลนา ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยรู้ดีถึงศักยภาพการท่องเที่ยวของตัวเอง ธรรมชาติอาหารสถานที่และผู้คนที่สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวพวกเขาจึงกล้าเก็บค่าธรรมเนียม ฉันคิดว่านักท่องเที่ยวจะยินดีจ่ายด้วยความเต็มใจ ท่านต่อไปครับ เงินค่าธรรมเนียม สามร้อย บาทสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยถือว่าน้อยมาก สำหรับฉันคิดว่าค่าใช้จ่ายเที่ยวในเวียดนามมากกว่าไปประเทศไทย ถ้าจ่ายเท่ากันเที่ยวเวียดนามได้ สาม วันแต่เที่ยวประเทศไทยได้ ห้า วัน ท่านต่อไปครับ คุณภาพการบริการดีและสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมันจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวบวกกับวิธีการจัดการท่องเที่ยวแบบมืออาชีพของประเทศไทย ค่าธรรมเนียมแค่นี้มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ มองในมุมของนักท่องเที่ยวฉันคิดว่ามันไม่คุ้มค่าถ้าจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม คิดว่าอนาคตนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าประเทศไทยน้อยลงหนึ่งในนั้นก็นักท่องเที่ยวเวียดนาม และท้ายที่สุดประเทศไทยก็จะยกเลิกนโยบายนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่าไม่ต้องกังวลประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วถึงจะเก็บค่าธรรมเนียมยังไงนักท่องเที่ยวก็ไม่ลด เพราะด้วยคุณภาพการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวได้รับ มันยังอยู่ในระดับที่พวกเขาพอใจจ่ายค่าธรรมเนียม ท่านต่อไปครับ เงินค่าธรรมเนียมเข้าประเทศที่เก็บได้อาจจะน้อยกว่าเงินที่ประเทศไทยใช้โปรโมทโฆษณาการท่องเที่ยว อย่าลืมว่าก่อนที่การท่องเที่ยวไทยจะเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลก พวกเขาใช้งบประมาณมหาศาลในการโปรโมทโฆษณา ท่านต่อไปครับ เงิน สามร้อย บาทสำหรับคนเวียดนามที่ไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยอาจจะคิดว่ามันแพงไป แต่ถ้าถามคนที่เคยไปเที่ยวประเทศไทยทุกคนจะบอกว่ามันคุ้มค่ามาก อาหารอร่อยที่พักราคาถูกระบบขนส่งดี บ้านเมืองสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้คนเป็นมิตรแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ท่านต่อไปครับ ประชากรของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าซึ่งกันและกัน แต่ไม่คิดว่าประเทศไทยจะใช้วิธีในการหาเงินจากนักท่องเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันแบบนี้ทำเกินไปหรือเปล่า ท่านต่อไปครับ ถ้าไทยเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศฉันละคนหนึ่งที่จะไม่ไปเพราะคิดว่ามันคือการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว เงิน สามร้อย บาทมันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเรื่องอะไรจะเอาไปเสียกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ลาก่อนการท่องเที่ยวไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ถึงแม้จะเก็บเงินค่าธรรมเนียมแต่ฉันคิดว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกมากมายที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็มีฉันด้วย ที่พักราคาถูกอาหารอร่อยถูกปากการบริการที่ยอดเยี่ยม เงิน สามร้อย บาทมันคุ้มค่ามากกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่พัฒนาแล้ว ท่านต่อไปครับ การท่องเที่ยวเวียดนามเตรียมรับผลประโยชน์จากนโยบายของการท่องเที่ยวไทย เพราะทำอย่างนี้นักท่องเที่ยวยุโรปเอเชียหรือแม้กระทั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน ก็จะไม่ไปประเทศไทยแต่จะมาเวียดนามแทน ท่านต่อไปครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยอยู่ระดับ ห้า ดาวไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการท่องเที่ยวและจิตสำนึกการเป็นเจ้าบ้านที่ดี แตกต่างจากเวียดนามมาก สาม ดาวก็ไม่รู้จะถึงหรือไม่ โดยเฉพาะจิตสำนึกการเป็นเจ้าบ้านที่ดีฉันให้ติดลบ ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนามด้อยกว่าไทยแลนด์มาก ทั้งที่ทรัพยากรที่เอื้อต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีเท่ากัน แนะนำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาจากประเทศไทยเพราะพวกเขาอยู่อันดับต้นๆของโลก ท่านต่อไปครับ การท่องเที่ยวเวียดนามควรจะทำตามนโยบายของการท่องเที่ยวไทย เก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศหรือภาษีนักท่องเที่ยวแทนการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็เป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนาม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เรื่องนี้เห็นด้วยยกเลิกค่าธรรมเนียมวีซ่าแล้วเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศแทน เพื่อเป็นสิ่งจูงใจให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศ ทำไมนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวประเทศเวียดนามไม่ทำเหมือนประเทศไทย ท่านต่อไปครับ เวียดนามควรแจ้งให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทราบ ถึงขั้นตอนการเข้าประเทศและค่าธรรมเนียมให้ชัดเจนเหมือนอย่างประเทศไทย เพราะที่ผ่านมาได้รับคำตำหนิจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากถึงเรื่องกฎระเบียบที่ไม่ชัดเจน ท่านต่อไปครับ ฉันมีสามีเป็นคนไทยต้องไปประเทศไทยบ่อยครั้ง แต่ฉันจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในฐานะภรรยาที่ติดตามสามี แต่ถ้าใครที่ไปในฐานะนักท่องเที่ยวน่าจะต้องเสียทุกครั้งนะ ท่านต่อไปครับ ปกติฉันจะไปประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ทุกปี ดีนะที่เริ่มเก็บเดือนมิถุนายนเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ยังไม่ต้องจ่าย แต่ปีต่อไปคงต้องจ่ายสำหรับเงิน สามร้อย บาทถือว่าคุ้มค่ามากกับคุณภาพการท่องเที่ยวไทย ท่านต่อไปครับ โอกาสที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเวียดนามจะเติบโตและแซงประเทศไทยมาถึงแล้ว ไม่จำเป็นต้องแข่งขันให้เหนื่อยอยู่ดีๆ ประเทศไทยก็ออกนโยบายสะดุดขาตัวเอง ต่อไปนักท่องเที่ยวจะหนีจากประเทศไทยหลั่งไหลมาเวียดนาม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ฉันคิดว่าค่าธรรมเนียม สามร้อย บาทมันน้อยมากสำหรับนักท่องเที่ยว จ่าย สามร้อย บาทให้การท่องเที่ยวไทยคุณภาพระดับ ห้า ดาว กับประหยัดเงิน สามร้อย บาทแล้วได้การท่องเที่ยวเวียดนามคุณภาพระดับ สอง ดาว ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกแบบไหน ท่านต่อไปครับ สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในเวียดนามมีความสวยงามมากกว่าในประเทศไทย หากพวกเขาเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวเวียดนาม พวกเราก็จะเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวไทยเหมือนกันก็แฟร์ดีนะ ท่านต่อไปครับ ถ้าเก็บสักหนึ่งดอลลาร์ก็จะไม่ว่าอะไรแต่นี่มันเกือบสิบดอลลาร์เลยนะสำหรับฉันคิดว่ามันแพงไปหน่อยแต่สำหรับคนที่ตั้งใจจะไปเที่ยวคงไม่คิดว่ามันจะแพงเกินไป เอาเป็นว่าใครชอบก็ไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไป ท่านต่อไปครับ เงินค่าธรรมเนียม สามร้อย บาทถูกหรือแพงตอบแทนใครไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับความพอใจและกำลังทรัพย์ของแต่ละคนมากกว่า บางทีคนที่บอกว่าแพงอาจจะไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยก็ได้ จึงไม่รู้ว่าจะเอาข้อมูลตรงไหนมาเปรียบเทียบ ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ใครที่คิดจะไปเที่ยวแล้วจะมาบ่นเรื่องแค่นี้ก็อย่าไปเลย ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเขาคงคิดมาดีแล้วที่จะออกนโยบายนี้ เงิน สามร้อย บาทมันอาจจะมากสำหรับคนเวียดนามที่หาเช้ากินค่ำแต่สำหรับคนที่จะไปเที่ยวคงไม่มีปัญหา นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ